ชีวิตมาไกลเกินฝัน เปิด 5 คนดังจากคนไม่มีบ้านจะอยู่ สู่คฤหาสน์หลายสิบล้าน บางคนเคยถูกมองว่าเต้นกินรำกิน ไม่มีทางก้าวหน้า แต่ก็สามารถพลิกชีวิตมีที่อยู่หลังใหม่ไฉไลกว่าเดิม เรียกได้ว่าหลายคนเหมือนมีพลังบางอย่างนำทางให้มาถึงจุดนี้ได้ จะมีใครกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 5 จ๊ะ นงผณี จากแดนเซอร์ในวงที่มีค่าตัวไม่กี่ร้อยบาท อาศัยอยู่ในบ้านเก่าทรุดโทรม หลังคามุงสังกะสี ล้อมรอบไปด้วยดินแดง สู่ความโด่งดังเพียงชั่วข้ามคืน จากลีลาท่าเต้นสุดเหวี่ยง นุ่งสั้นเสมอหู ผันตัวขึ้นแท่นนักร้องแถวหน้าของเมืองไทย มีงานคอนเสิร์ตมากมายเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย จนมีรายได้สร้างบ้านใหม่ให้กับพ่อแม่ด้วยเงินสด และซื้อบ้านราคากว่า 10 ล้านบาท เป็นรางวัลชีวิตตัวเอง ซึ่งภายในตกแต่งเป๊ะตามหลักฮวงจุ้ยครับ อันดับที่ 4 ลำไยไหทองคำ ต้องอาศัยอยู่ในบ้านเช่าเก่าๆ ราคาหลังละ 2,000 บาท แต่เธอก็ไม่อายครับ ใช้เป็นแรงผลักดันไปสู่การเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง จนสามารถมีบ้านหลังสวยงาม ที่ตกแต่งด้วยน้ำเต้าเงินน้ำเต้าทองกวักทรัพย์ และถอยรถหรูให้กับครอบครัว แต่ถึงจะมาไกลเกินฝัน เธอก็ไม่ลืมก้าวแรก ยังวางตัวน่ารักอ่อนน้อมทำให้มีแต่คนรักและสนับสนุนครับ อันดับที่ 3 ดีเจบุ๊คโกะชีวิตผ่านจุดยากลำบาก ถึงขั้นต้องโดนตัดน้ำตัดไฟเพราะไม่มีเงินจ่าย แต่ก็ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาครับ ขยันทำงานตัวเป็นเกลียว จนมีโอกาสได้ก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงตัวประกอบ และฉายแววโดดเด่นทำให้กลายเป็นที่รู้จักในบทบาทดีเจร่ำรวย มีบ้านหลังใหญ่ มีรถหลายคัน สภาพการเงินคล่องมือ มาไกลกว่าที่ตั้งเป้าไว้ แถมงานก็ยังปังไม่หยุดครับ แม้ว่าจะอยู่ในช่วงเศรษฐกิจไม่ดี เพราะว่าได้ปี่เซียะจักรพรรดิเข้ามาช่วยเสริมความเฮงนั่นเองครับ อันดับที่ 2 คุณเอนีออน คนดังในโลกออนไลน์ที่มียอดผู้ติดตามนับล้าน จากชีวิตที่เคยลำบากสู่การเป็นเจ้าของกิจการพันล้าน เขาเป็นคนจิตใจดีครับ ชอบช่วยเหลือ เดิมทีผ่านการทำธุรกิจมาแล้วหลายอย่าง แต่ก็ปังไม่สุด จนได้เจอปี่เซียะจักรพรรดิมาสวมใส่ไว้ที่ข้อมือ สวยสะดุดตา สิ่งนี้ยังทำให้ชีวิตพลิกผันในข้ามคืน หลายคนแห่บูชาก็เฮงรับทรัพย์ไปตามๆกัน
ก็มีคน inbox มาบอกว่าขอบคุณนะตั้งแต่มีปี่เซียะรู้สึกมีกำลังใจมากยิ่งขึ้น และมันก็เป็นประโยชน์จริงๆ อย่างน้อยที่สุดประโยชน์ที่เกิดขึ้นคือทุกครั้งที่ใส่มันทำให้เรามีพลังในการใช้ชีวิต
อันดับที่ 1 หม่ำจ๊กมก ไม่มีสมบัติติดตัวครับ มีแค่เสื่อผืนหมอนใบ แต่ก็ไม่เคยคิดยอมแพ้ฮึดสู้ จนมีคนเห็นแววความสามารถ ชักชวนไปเข้าคณะตลกคาเฟ่ จนเริ่มมีชื่อเสียง เงินทอง ไปสู่การเป็นเจ้าของคฤหาสน์หลัง 50 ล้านบาท ซึ่งถือว่าชีวิตของหม่ำนั้นมาไกลมากครับ ปัจจุบันมีธุรกิจหลายอย่าง มีเงินใช้สบายไปทั้งชาติยังไม่หมด ถือว่าบุญพาวาสนาส่งจนสำเร็จจริงๆครับ